สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีเวลาประมาณเที่ยงเป็นต้นไปนะครับวันนี้มวยช่องเจ็ดมาเร็วหน่อยจากบ่ายสองครึ่ง มาเป็นเที่ยงตรงแล้วก็ศึกมวยดีวิถีไทยจิตเมืองนนท์ จากเที่ยงครึ่งไปเป็นบ่ายสองครึ่งแทนนะครับสลับกัน คู่ที่หนึ่งนั้นก็จะเป็นโชคพิชิตโชติบางแสนพบกับทางด้านใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทอง เป็นมวยรอบขุนเสือนะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ คู่ที่สองจะเป็นยอดนาทีประดุงชัยมวยไทยพบกับทางด้านสายนาทีวรวุฒิรุ่งโรจน์พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ คู่ที่สามก็จะเป็นเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบพบกันเป็นครั้งที่สามนะครับกับทศกัณฐ์ช้างนครศรีพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ และคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นทางด้านมหาสมุทร รองแปะสำนักบกชลบุรีพบกับทางด้านยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์ พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นี่คือคู่มวยในวันนี้นะครับ ต่อไปมาดูน้ำหนักนะครับคู่แรกนั้นโชคพิชิตมา หนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่ ลดไป ศูนย์จุดสี่ ใจสิงห์มา หนึ่งร้อยสิบสองจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง ยอดนาทีกับทางด้านสายนาทีมา หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่าพิกัด เพชรนิพนธ์มา หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ลดไปปอนด์หนึ่ง ทศกัณฐ์มา หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์เท่าพิกัด มหาสมุทรมาหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เท่าพิกัดนะครับส่วนยอดกตัญญู มา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง นี่คือน้ำหนักมวยเมื่อเช้านะครับต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นชกพิชิตชดบางแสนประเภทหนักแรง เก๋าเกมฝีมือดีแต่ว่าจิตใจไม่ค่อยมั่นคง ชกกันมาแล้วสองครั้งใจสิงห์ชนะมาทั้งสองครั้งนะครับ ใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทองซ้อมอยู่ที่ลูกเจ้าแม่ไทรทองที่บุรีรัมย์นะครับ เตะต่อยรุนแรงเข่าในแข็งแกร่งรุนแรงทุกลูก แล้วก็เคยชนะมาวันนี้ดีกว่าครบวงจรครับ จะมองรูพลิกนี่ค่อนข้างยากราคาไหนก็ต้องเข้าครับเป็นทีเด็ดในรายการ เปิดหัวมาให้ทีเด็ดไปที่ใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับ คู่ที่สองยอดนาทีประดุงชัยมวยไทยตัวนี้ฝีมือดีหลากหลาย แต่ว่ากระดูกมวยน้อย ส่วนสายนาทีเตะต่อยรุนแรง รุนน้ำนอกได้ด้วยเรทเปิดมาค่อนข้างแพง ผมเชื่อได้ว่าต้นๆเนี่ย ยอดนาทีสู้ได้ ใช้ความรวดเร็วใช้ฝีมือ ใช้ความฉลาด เตะแล้วหนี วนไปนะครับ เอาตัวรอดให้ได้ สายนาทีหนักแรงก็จริงแต่ว่าช้ากว่า ถึงกระดูก ดีกว่าความหนักแรงจะดีกว่าแต่ว่าผมมองว่ายอดนาทีฉลาดรวดเร็วรองไว้เถอะครับ มีโอกาสได้ออกตัวบังทุน ราคามีโอกาสพลิกมาเป็นต่อออกตัวบังทุนเอานะครับคู่ที่สองรองไปที่ยอดนาทีประดุงชัยมวยไทย คู่ที่สามครับเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบเขาในแข็งแกร่ง คู่นี้เคยชกกันมาสองครั้งทศกัณฐ์ ชนะมาที่ช่องสามส่วนชกที่ใต้นั้นเพชรนิพนธ์ชนะมา คู่นี้เพชรนิพนธ์เขาในแข็งแกร่งทศกัณฐ์นี่ประเภทนอกได้ในดี เขาในเหนียวหนึบ คู่นี้นะครับ ลงทุนรองไปที่ทศกัณฐ์ หนักแรงฉลาดอาวุธหลากหลายกว่า แพ้ชนะต้องไปก่อนแน่นอนไปแล้วก็บอกตัวบางทุนเอา รองไปที่ทศกัณฐ์ช้างนครศรีนะครับเรื่องรายการวันนี้มหาสมุทรตอนนี้แชมป์มวยรอบปูนเสือ หนักแรงศอกคมเข่าแหลมแทงเจ็บวันนี้ได้สูง ส่วนทางด้านยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์ ที่มวยจากกาฬสินธุ์ซ้อมจิตเมืองนนท์ตัวนี้ก็ประเภทนอกได้ในดีแต่ก่อนเป็นมวยเข่าใน แข็งแกร่งเดี๋ยวนี้เป็นมวยฝีมือซ้อมอยู่จิตเมืองนนท์เป็นทีมเยือน เดชเปิดมาทางด้านยอดกตัญญูเป็นต่อหน้าลงทุนรองครับ ความหนักแรงกระดูกไม่เป็นรองเลยสำหรับทางด้านมหาสมุทร วันนี้ผมมองว่าน่ารองมากลุ้นศอก ฟันได้ฉกาจฉกรรจ์ลุ้นเข่าในแข็งแกร่งเบียดผ่านท้ายๆ น่าลงทุนรองครับ มวยรักมวยชอบวันนี้สองตัวกลับบ้านตัวแรกมวยต่อ ชอบไปที่ใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทอง ตัวที่สองมวยรองชอบไปที่มหาสมุทรรองแปะสำนักบกชลบุรี สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้สี่คู่นะครับคู่แรกนั้นชอบไปที่ใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทองอยากได้เท่าไหร่ก็จัดเอา คู่ที่สองรองไปที่ยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยฉลาดรวดเร็วกว่า วันนี้น่าจะตัวรอดได้น่าลงทุนรองครับลงทุนได้เยอะ คู่ที่สามรองไปที่ทศกัณฐ์ช้างนครศรี พบกันเป็นครั้งที่สามน่าจะตัวรอดได้อีกเช่นกัน ถ้าจะแพ้คือพลิกแพ้ราคาแพงท้ายๆช่วงนั้นกองตัวบางทุนเอาและเพื่อของรายการวันนี้รองไปที่มหาสมุทรรองแปะสำนักบกชลบุรีนักชกจากบุรีรัมย์ ตัวนี้เข่าในแข็งแกร่งกระดูกดีสูงยาวศอกคมกริบน่าลองมาครับวันนี้ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบในคลิปหน้าสวัสดีครับ